สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Dreaming of a Freaking Fairy Tale ในตอนที่ 7-8 หลังจากพระเอกแก้มัดให้นางเอก นางเอกก็จับทั้งสองลุงมัดไว้กับเก้าอี้ จากนั้นก็แก้แค้นที่พวกเขาหาว่าเธอไม่สวย โดยการโกนคิ้วทั้งสองคนจนไม่เหลือสักเส้น จากนั้นพระเอกนางเอกก็เดินออกมาจากอาคาร ก่อนพระเอกจะถามนางเอกขึ้นมาว่าตกใจมากเลยใช่ไหม สบายใจได้ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ และคำพูดของพระเอกมันก็ทำให้สาวสตรองอย่างนางเอกถึงกับบ่อน้ำตาแตก พอลึกๆแล้ว เธอนั้นรู้สึกกลัวเอามากๆ เธอก็เลยระบายโดยการเข้าไปตีพระเอก โทษว่าเป็นเพราะเขานั่นแหละ ระหว่างขับรถไปส่งนางเอก พระเอกก็ได้เล่าให้เธอฟังว่าตอนเด็กเขาก็เคยถูกลักพาตัวเหมือนกัน แถมคนที่พาคนมาลักพาตัวเขาก็คือป้าแม่บ้านที่เขาเชื่อใจมาก แต่เขานั้นก็ได้ใช้ร่มที่เขาพกติดตัวอยู่ตลอดมาเป็นอาวุธ จัดการคนพวกนั้นแล้วก็หนีออกมาได้ เหมือนอย่างเช่นวันนี้แต่นางเอกกลับแย้งว่าคนที่ช่วยเธอไม่ใช่ร่มหรือสเปรย์พริกไทย หากแต่เป็นพระเอกต่างหาก และนี่ก็เป็นเหตุให้พระเอกอยากสารภาพความรู้สึกที่มีต่อนางเอกออกไป ทว่าสุดท้ายเขานั้นก็ไม่กล้า หลังจากส่งนางเอกเสร็จ พระเอกก็ไปหาดันอาที่บ้าน เพื่อเตือนเธอว่าอย่ามายุ่งกับนางเอกอีก ไม่งั้นเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ง่ายๆอีกแล้ว แม้ดันอาจะไม่ใช่คนสั่งการ ทว่าเพื่อไม่ให้เสียหน้า เธอก็เลยยอมรับไปว่าเธอเป็นคนสั่งเองแหละก่อนจะเข้าไปอาละวาดลุงที่ไปทำอะไรเองโดยพลการ ทั้งๆที่เธอไม่ได้บอกให้ทำ ด้านนางเอกพอกลับมาถึงบ้าน พี่สาวตุ้ยนุ้ยก็อาละวาดเธอชุดใหญ่ หาว่านางเอกขายพี่ใหญ่กิน โดยไปยืมเงินจากแฟนพี่ใหญ่ เพื่อเอาไปหาแม่หมอคนนั้น แลกกับการบอกเรื่องของพี่ใหญ่ให้ชายคนนั้นรู้ บอกว่าพี่ใหญ่ชอบหรือไม่ชอบอะไร จนทำให้ทุกคนในบ้านคิดไปว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นคนจริงใจ จนชายคนนั้นเอาชนะใจพี่ใหญ่ ขอแต่งงานได้สำเร็จแต่ในวันนี้พี่ใหญ่กลับได้รู้ว่าชายคนนั้นแอบจีบผู้หญิงอีกคนอยู่ด้วย หลังจากทะเลาะกันอย่างรุนแรง นางเอกจึงตัดสินใจเก็บของออกมาจากบ้าน ไปพักอยู่ที่บ้านเก่าๆโทรมๆที่เธอเคยอาศัยอยู่กับพ่อตอนเด็กๆ มันเป็นบ้านที่ไม่มีแม้แต่เครื่องนอน หรือเครื่องทำความร้อน และการมีผ้านวมแค่ผืนเดียว มันก็ไม่สามารถทำให้เธอนั้นทนต่อสภาพอากาศที่หนาวจัดได้ เป็นเหตุให้นอนไม่หลับทั้งคืน สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจเดินทางไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด พอไปถึง นางเอกก็ได้พบเข้ากับพระเอกที่กำลังสอนทักษะการป้องกันตัวให้กับพนักงานทุกคน นางเอกจึงต้องไปเข้าร่วมด้วย เพราะเธอก็คือเหตุผลหลักที่พระเอกจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา พระเอกได้ทำการสอนนางเอกตัวต่อตัว ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน จนพากันเขินหน้าแดงทั้งคู่ แต่แล้วก็ต้องถูกขัดจังหวะโดยแบ็คโดฮงที่มาหานางเอกและขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว แบ็คโดฮงได้สารภาพรักนางเอกอย่างตรงไปตรงมาเขาบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขารู้สึกดีด้วย และเขาก็อยากคบกับเธอแบบจริงจัง ทำให้นางเอกรู้สึกสับสนกับผู้ชายทั้งสองคน เพราะเธอมั่นใจว่าพระเอกก็ชอบเธอเช่นกัน เพียงแต่เขานั้นไม่ยอมเปิดใจ ส่วนแบ็คโดฮง เธอก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ต่อมานางเอกได้พยายามทำให้พระเอกยอมสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอออกมา โดยการบอกเรื่องที่แบ็คโดฮงขอคบกับเธอ พร้อมแสร้งทำเป็นว่าเธอนั้นกังวลเรื่องฐานะที่ต่างกัน พระเอกก็เลยบอกว่าเขานั้นไม่เคยสนใจเรื่องฐานะหรือความแตกต่างอะไรนั่นเลย ทว่าถึงอย่างนั้น พระเอกก็ยังคงไม่ยอมสารภาพความรู้สึกออกมาอยู่ดี ทำให้นางเอกหงุดหงิดพูดโพล่งออกมา ชวนพระเอกไปค้างคืนที่บ้านของเธอ หากเขานั้นไม่ได้สนใจเรื่องความแตกต่างกันจริงๆ ซึ่งทางพระเอกก็ตอบตกลง แต่พอไปถึงพระเอกก็อดตกใจกับสภาพบ้านนางเอกไม่ได้ ที่มันทรุดโทรมมากจนเกินจะบรรยาย แถมสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็ไม่ค่อยมี นางเอกก็เลยถามว่าเขามองเธอเปลี่ยนไปบ้างไหม เมื่อได้เห็นบ้านที่เธออยู่แล้ว แต่พระเอกก็ไม่ได้แคร์อะไร เธอไม่ได้ผิดสักหน่อยที่เธอเกิดมาจน โชคดีที่พระเอกมีอุปกรณ์ตั้งแคมป์ติดรถมาด้วย พวกเขาก็เลยได้ออกมานั่งก่อไฟ ต้มรามยอนกินกันหน้าบ้าน ระหว่างนั้นนางเอกก็ได้เล่าให้พระเอกฟัง ว่าเธอกับพ่อเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ก่อนพ่อจะแต่งงานใหม่ พวกเขาถึงได้ย้ายออก และได้มีบ้านดีๆอยู่ ซึ่งแม่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงก็ไม่ได้ใจร้ายกับเธอ แต่ติดที่เธอนั้นเป็นเด็กไม่ดี หลังจากเธออาละวาดชุดใหญ่ เธอก็ได้เก็บข้าวของออกมา นางเอกคิดว่ายังไงซะ ตัวเองก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่แท้จริงของพวกเขาอยู่แล้ว ขนาดเธอเองยังรำคาญตัวเองเลย ความสามารถก็ไม่มี มีแต่ความโลภ พระเอกจึงถามว่าทำไมถึงมองตัวเองน่ารำคาญล่ะ ทุกคนก็มีความโลภกันทั้งนั้นแหละ ลองมองตัวเองใหม่นะ เธอเองก็เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกัน และก็เป็นอีกครั้งที่คำพูดของพระเอกทำให้นางเอกถึงกับน้ำตาซึมออกมา เพราะนี่คือคำที่เธออยากได้ยินมาตลอดตั้งแต่เด็ก แม้ว่าเธอจะพยายามทำเป็นไม่ต้องการ แต่เธอนั้นก็อยากให้ใครสักคนมาชมเธอบ้างว่าเธอน่ารัก เหมือนกับที่ชมเด็กคนอื่นๆ ก่อนนางเอกจะตระหนักได้ว่าที่พระเอกไม่ยอมรับเธอ อาจไม่ใช่เพราะเธอไม่ดีพอ แต่อาจเป็นเพราะเขานั้นมีเหตุผลของตัวเองอยู่ก็ได้ ในเวลาเดียวกัน พี่สาวตุ้ยนุ้ยก็ได้ไปจัดการซัดแฟนของพี่ใหญ่ ทำให้เธอได้รู้ความจริงว่านางเอกไม่ได้บอกอะไรผู้ชายคนนั้นเลย เธอยืมเงินเขา แถมยังใช้เขาทำนู่นทำนี่ เพราะของที่ทุกคนคิดว่าชายคนนี้เป็นคนซื้อไปเอาใจครอบครัวนางเอก มันก็คือของที่นางเอกซื้อเองทั้งหมด แต่ที่เธอขอให้เขาแกล้งทำเป็นว่าเขาเป็นคนซื้อนั้น เพราะเธอกลัวว่าคนในบ้านจะไม่สบายใจ หากรู้ว่าเธอเป็นคนซื้อให้ ตัดกลับมาทางพระเอกนางเอก ตอนนี้พวกเขาก็ได้เข้ามานั่งห่มผ้าที่มีอยู่ผืนเดียวด้วยกันภายในบ้าน ต่อสู้กับอากาศหนาวเหน็บที่อยู่ด้านนอก แต่จู่ๆก็มีการเตือนว่าจะเกิดพายุหิมะ นางเอกก็เลยขอให้ออกไปจากที่นี่กันก่อน ค่อยสลับบ้านกันวันหลัง ทว่าพระเอกก็ดื้อไม่ยอมไป นางเอกจึงแกล้งขู่พระเอก บ้านหลังนี้เก่ามาก หากไม่หนาวตาย ก็คงโดนบ้านถล่มลงมาทับ พระเอกก็เลยรีบเสนอให้นางเอกเปลี่ยนไปค้างคืนที่บ้านของเขาก่อนทันที พอไปถึงนางเอกก็ไปอาบน้ำเพื่อพักผ่อน แต่จู่ๆพี่สาวตุ้ยนุ้ยก็โทรมาตามเธอ ให้กลับไปกินเนื้อย่างด้วยกันที่บ้าน นางเอกก็เลยบอกพระเอกว่าเธอต้องไปแล้ว แต่พระเอกดันมโนไปว่า เธอจะไปหาแบ็คโดฮง เขาก็เลยดึงสายเสื้อคลุมอาบน้ำเพื่อรั้งนางเอกไว้ โชคดีที่นางเอกจับเสื้อคลุมไว้ได้ทัน ก่อนพระเอกจะขอร้องให้เธออยู่กับเขาต่อ อย่าไปเลยนะ อย่าไปหาแบ็คโดฮงเลยนะ เธอจะไปหาผู้ชายดึกๆดื่นๆแบบนี้ไม่ได้ นางเอกจึงอธิบายว่าเธอนั้นจะกลับบ้าน ทำให้พระเอกรู้สึกโล่งใจที่เธอคืนดีกับคนในบ้านแล้ว แต่พอนางเอกกลับไปถึงบ้าน ทุกคนก็เมาแอกกันหมดแล้ว แถมเนื้อย่างก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือ ทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้น ครอบครัวก็ได้ปรับความเข้าใจ และกลับมาเป็นครอบครัวสุขสันต์อีกครั้ง ทุกคนต่างพากันกอดเล่นกันอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้ไปหาพ่อที่โรงพยาบาล พ่อของเขาได้พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับแม่ให้ฟัง และเตือนเขาว่าการไปตกหลุมรักผู้หญิง มันมีแต่จะนำความเจ็บปวดมาให้ ผู้ชายอย่างเราต้องมองผู้หญิงเป็นก้อนหินเท่านั้น ผู้หญิงก็แค่แกล้งทำเป็นรักเพื่อหลอกใช้ ทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องราวในวัยเด็ก ตอนที่มีคนบอกว่าแม่ของเขาหนีไปกับชู้ เขาจึงได้วิ่งตามรถคันนั้นไป จนสุดท้ายก็สะดุดล้ม โดนเศษแก้วบนถนนบาดเข้าที่นิ้ว จนกลายเป็นแผลเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นพระเอกก็เลยตัดสินใจ พยายามเมินเฉยต่อนางเอก เพื่อซ่อนความรู้สึกที่เขามีต่อเธอเอาไว้ ต่อมานางเอกก็โดนเพื่อนดันอาดูถูก และกลั่นแกล้งให้อับอายอีกครั้ง เพื่อนดันอาบอกว่าพระเอกกับแบ็คโดฮงนั้นคนละชั้นกับนางเอก เลิกเพ้อฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว แต่พอโดนหนักๆเข้า นางเอกก็ทนไม่ไหว ระเบิดออกมาด้วยความโกรธ ควงไม้ถูพื้น ทำเชิงจะฟาดไปที่เพื่อนดันอา เพื่อนดันอาก็เลยวิ่งแจ้งไปขอความช่วยเหลือจากแบ็คโดฮง แต่แบ็คโดฮงกลับบอกว่า ลูกค้าบ้า พนักงานก็ต้องบ้าตามสิครับ ก่อนเขาจะประกาศความรู้สึกที่มีต่อนางเอกต่อหน้าทุกคน แถมบอกว่านางเอกนั้นไม่ได้เข้าหาเขา แต่เป็นเขาเองต่างหากที่เข้าหานางเอก เล่นเอาทุกคนถึงกับตะลึงตาค้างไปตามๆกัน อีกทั้งพระเอกก็ดันบังเอิญโบ๊ะบะ เดินมาเจอฉากนั้นเข้าเต็มๆ นางเอกจึงได้พยายามอธิบายให้พระเอกฟัง ว่าเธอนั้นไม่ได้ชอบแบ็คโดฮง แต่นั่นกลับทำให้พระเอกเข้าใจไปว่า นางเอกกำลังหลอกให้แบ็คโดฮงรัก เพื่อที่จะหลอกใช้เขา ต่อมาแบ็คโดฮงก็ได้มาบอกกับพระเอก ว่าผู้หญิงที่พระเอกล้อเล่นด้วย เขานั้นจะดูแลให้เป็นอย่างดี ทำให้พระเอกโมโห ตอนนี้นายดูแลตัวเองก่อนจะดีกว่าไหม จากนั้นพระเอกก็ซัดหน้าแบ็คโดฮงไปเต็มแรง ก่อนพวกเขาจะเริ่มเดินหยุ่มกันไปทั่วคลับ เพื่อหยุดแมวตีกัน นางเอกก็เลยใช้หมอนตีหัวพระเอก ส่วนแบ็คโดฮงก็โดนรุ่นพี่ของเขาใช้กระเป๋าฟาดหัว หลังจากนั้นพระเอกก็โดนนางเอกเทศชุดใหญ่ที่เขานั้นชอบเอาแต่ใจทำให้เธอสับสนอยู่ได้ คืนนั้นพระเอกก็เลยมานั่งอมทุกข์ดื่มคนเดียวเพราะเขาเองก็สับสนเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับความรู้สึกตัวเอง ส่วนนางเอกก็ไปดื่มกับแบ็คโดฮงและรุ่นพี่ของเขาที่ห้องทำงาน หลังจากที่แบ็คโดฮงหลับไปนางเอกก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วรุ่นพี่ของแบ็คโดฮงคนนี้ก็คือแม่แท้ๆของพระเอกเธอได้ขอให้นางเอกช่วยอยู่ข้างๆและดูแลลูกชายของเธอให้ทีพอพระเอกนั้นโตมาโดยไม่มีแม่อารมณ์ของเขาก็เลยค่อนข้างแปรปรวน แม่พระเอกเล่าว่าเธอนั้นเคยถูกเรียกว่าซินเดอเรลล่าเคยถูกเหยียดหยามต่อหน้าลูกชายที่ยังเด็กหาว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยสิ่งเดียวที่รู้ก็คือวิธีล่อผู้ชายแต่กลับได้ดิบได้ดีมีชีวิตดีอยู่สุขสบาย ทำให้แม่พระเอกรู้สึกแย่มากเมื่อคิดว่าหากวันหนึ่งพระเอกโตขึ้นมาและเข้าใจคำพูดเหล่านั้น เธอก็เลยเริ่มออกไปหางานทำเพียงเพราะอยากจะเป็นแม่ที่เก่งในสายตาลูกแต่ด้วยความที่แม่สามีของเธอเหม็นขี้หน้าเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแม่สามีก็เลยใช้โอกาสนี้กล่าวหาว่าเธอออกไปเล่นชู้แถมพ่อพระเอกก็มักทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่เชื่อคำพูดของเธอเลยสุดท้ายเธอก็ต้องหย่าและถูกไล่ออกมาจากบ้าน แม้ตอนนี้เธอจะกลับมาในฐานะนักธุรกิจใหญ่แต่มันก็สายเกินไปแล้วเพราะเธอคิดว่าพระเอกคงโกรธเธอเพราะเรื่องในอดีตมากและเขาคงไม่ยอมยกโทษให้เธอเป็นแน่ นางเอกจึงตัดสินใจช่วยให้สองแม่ลูกได้ปรับความเข้าใจกันโดยการนัดให้ทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ผ่านไปหลายปี แต่หลังจากแม่พระเอกเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังมันกลับยิ่งทำให้พระเอกรู้สึกเสียใจที่แม่ปล่อยให้เขากับพ่อเจ็บปวดจมอยู่กับความเข้าใจผิดมานานขนาดนี้กลับมาหาเอาป่านนี้แล้วมาบอกว่ารักและคิดถึงสุดท้ายคุณก็เป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวเห็นตัวเองสำคัญกว่าผมกับพ่อรักงั้นเหรอครับบอกมาตรงๆเลยดีกว่าเงินค่าเลี้ยงดูหมดแล้วใช่ไหม แม่พระเอกจึงได้แต่ร้องไห้ขอร้องให้พระเอกเชื่อเธอว่าเธอนั้นกลับมาเพราะอยากขอโทษจริงๆแต่ไม่ว่ายังไงพระเอกก็ไม่ยอมรับฟังเลิกแก้ตัวได้แล้วครับเพราะมันน่าขยะแขยง จากนั้นพระเอกก็เดินออกมาหานางเอกที่รออยู่ด้านนอกเขาได้ต่อว่าด้วยความไม่พอใจที่นางเอกล้ำเส้นจัดแจงให้เขาไปนั่งฟังคำโกหกของแม่มีแม่ที่ไหนกันที่บอกว่าทำไปเพราะรักทั้งๆที่ไม่ได้รักฉันด้วยซ้ำคงอยากเจอเพราะอยากได้อะไรจากฉันละสิ นางเอกจึงพยายามบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเองแม้มันยากที่จะเข้าใจแต่อย่าสงสัยในความรักเลยก่อนนางเอกจะเข้าไปสวมกอดเพื่อให้กำลังใจพระเอกที่กำลังร้องไห้พร้อมบอกให้พระเอกใช้ความรู้สึกสัมผัสถึงความรักของแม่เพราะความรักมันไม่ใช่สิ่งที่อธิบายเป็นคำพูดหรือใช้สมองในการทำความเข้าใจได้แต่มันมีอยู่จริงในใจเราแน่นอนท้ายที่สุดพระเอกก็ปลดล็อกตัวเองจากอดีตได้แล้วกอดนางเอกร้องไห้ฟูมฟายออกมา และตอนที่ 7-8 ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ